เราไม่คิดบ้างเหรอคนที่ออกไปแล้วเขาจะมาเมาส์เราบ้าง
จะเหลืออะไรล่ะ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องเมาส์เขาเว้ย
<laughs> จะเหลือ
เฮ้ยเราได้เปรียบเรามาออกอากาศ
เออ
เราแรงกว่า
ของเรากระจายกว่า
เราเร็วกว่าของ
เราแรงกว่าเราแรงกว่า
เธออยู่
ชัวร์ต้องมีคนเมาส์
ปรากฏไอ้คนข้างนอกยังไม่ได้พูดสักคำเลย
ไม่เชื่อ
ไม่ทำอย่างนี้ใช่
แหมหมายถึงใครเหรอ
แสดงว่าศัตรูเยอะ
พี่เคยทาถ้าจะวางศัตรูไว้เยอะนะ
อะไรพี่ไม่พูดมีศัตรูเยอะ
เราเล่นเจมส์
ไม่
ไม่มี
มา
ต้องพูดเลยสร้างศัตรูเยอะเจ็บขนเลย
หรอก เมื่อไหร่วะ
อุ้ย ลูกเกด
อุ้ยอย่าตบกัน
จบกันแล้วพี่
เก็บลูกเกดกลับไปเต็มย้ายมันโผล่
พี่ทำอย่างนี้ผมช่าง
ไม่พี่ไม่ทำเลย
ไม่ต้องพี่
ปวดตับ
เอาเวลาแก้งอนให้คนสองคนนี้ไหม
อะไรนะขอช้า
อย่ายุ่งเลยปะ
เราแก้งอน
ไม่ได้ยิน
ขอโทษ ขอโทษ ไม่ยุ่งมันเป็นเรื่องของคนสองคน อุ้ย